สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Limbo กันใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมก็เราก็เดินทางกันมาโอ้โหไกลมากๆแล้วนะท่านผู้ชมนะถือว่าเป็น part ที่ ห้า กันแล้วนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะแป๊บนะตรงนี้เหมือนจะมีตู้อะไรบางอย่างนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะกดไปก่อนครับตอนนี้ฮึบ หุ้ยเดี๋ยว อ๋อตู้แรงโน้มถ่วงอีกแล้วสินะตู้บริเวณนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ยถ้าเรากดมันจะเกิดแม่เหล็กเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วถ้ากดเนี่ย มันขึ้นใช่ไหม อ๋อแล้วไงต่อมันต้องทำยังไงในด่านนี้ผมก็งงดิจัดเลยเออแป๊บหนึ่ง อะไรวะ อะไรกันเลยครับเนี่ยโอ้โห เล่นซะงงตึบเลยนะท่านผู้ชมครับเรากดแล้วมันจะเกิดเป็นแม่เหล็กขึ้นใช่ไหมถ้ามันไปอยู่ข้างบนมันจะติดนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ยังไงวะ ยังไงดีล่ะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเอาอะไรกันนะครับนั่นเอาเอาแป๊บผ่านเฉยเอาท่านผู้ชม เอาก็งงเลยสิครับทีนี้ไปครับผมไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้โอ้โหผ่านแบบงงๆเฉยเลยนะฮะไปลุยกันเลยครับในเมื่อผ่านแบบงงๆเราก็จะไปแบบงงๆนี่แหละนะมา ฮึบ อุชบโอ้โหเดี๋ยว อ้าวประตูปิดซะแล้วท่านผู้ชมครับ อุ้ยไม่เดี๋ยวนะฮึบมานั่นแหละสวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยว โอ้โหไม่ทันว่ะท่านผู้ชม ฮึบสวยงามเลยครับจังหวะนี้ สวยงามสวยงาม สวยงามผมสวยงามผมสวยงามผมเออเยี่ยมครับผมผ่านฮะท่านผู้ชมแป๊บนะแป๊บนะเออมาครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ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 เออนั่นแหละฮะสวยงามครับผมสวยงามครับผมฮึบแหมลงก่อนอึบโอเค ได้อยู่โอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะท่านผู้ชม จะอุ้ยจะไม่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 อ้าเกาะตรงไหนอ่ะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยแป๊บแป๊บเมื่อกี้อะไร เอ้ากดตรงนั้นอ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันต้องกดตรงนั้นเพื่อให้เกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสินะฮึบว้าโอเคผมเข้าใจแล้วว่าผมต้องหาจังหวะนะท่านผู้ชมนะ ฮึบโอเคจังหวะนี้แหละสวยงามมากครับท่านผู้ชม ฮึบโอเคสวยงามสวยงามได้อยู่ได้อยู่รอครับผมตอนนี้ทำได้แค่รอนะฮะ หนึ่ง สองแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมว่าผมต้องวิ่งช้านิดนึงนะฮะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงขออีกรอบขออีกรอบชาร์จอีกรอบเออนั่นแหละสวยงามมากครับ สวยงามมากครับสวยงามมากครับฮึบโอเค อ่ารอดอยู่ยังรอดอยู่นะครับตอนนี้ยังรอดอยู่นะจ๊ะยังรอดอยู่นะจ๊ะฮึบยังรอดอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะพร้อมมากพร้อมมากครับตอนนี้ฮึบโอเค สวยครับผมฮึบโอเคจับโอเค ทำไมมันไม่จับล่ะอ่าฮึบอ่าฮึบอ่ากระโดดไปโอเค ค่อยๆไต่ลงมานะ ค่อยๆไต่ลงมานะโอ้โหเสียวจัดครับเมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบมันปล่อยมืออะตกเลยนะท่านผู้ชมเออ น่าจะรอดแล้วนะครับผมฮึบโอเคมันเงียบๆอีกแล้วฮะท่านผู้ชมบรรยากาศค่อนข้างจะอึมครึมอีกแล้วเฮ้ยแป๊บมันมีแบบว่าลูกศรอีกแล้ว ไม่นะฮึบ อุ้ยเดี๋ยวอื เกิดอะไรขึ้นกันอีกแล้วครับเนี่ย โอเคต้องใช้กล่องของอันนี้อีกแล้วมันมีวันหมดด้วยเหรอ ฮึบโอเคมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะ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  เฮ้ยแป๊บผมต้องโดดโอเคโดดโดดขึ้นไปดิโดดขึ้นไปดิอ่าแหละอยู่ตรงนั้นแหละสวยครับผมเอาเดี๋ยว โอเคแป๊บผมไม่ถนัดเล่นแบบนี้เลยนะผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึง ฮึบเออนั่นแหละสวยงามครับผมอ่าอยู่ฝั่งนี้ละอยู่ฝั่งนี้ละอยู่ฝั่งนี้ละ สวยงามดีครับสวยงามดีครับจังหวะนี้อ่าขยับมาก่อนขยับมาก่อน ขยับมาก่อนครับ ฮึบ ถ่วงเวลาไปโอเคไปผมจะขอถ่วงเวลากันอีกสักรอบแล้วกันรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อน รอก่อนเพราะว่ารอบนี้ผมจะวิ่งแน่ท่านผู้ชมนะฮึบไปครับผมวิ่งเลยฮะตอนนี้วิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับผม วิ่งเลยครับผม ฮึบ รอครับรอครับ ฮึบโอเคกดตรงจังหวะพอดี เยี่ยมครับเยี่ยม ฮึบ ฮึบฮึบอุ้ยเกือบอุ้ยท่านผู้ชมฮึบโอเคขึ้นโอ้โหตรงจังหวะเวลาพอดีเลยโอ้โหเกือบนะท่านผู้ชมนะผมต้องกะเวลาดีๆนะครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลานะฮะ มันจะมีจังหวะบอกอยู่ ฮึบ อ่าสวยงามครับผม สวยงามครับสวยงาม อ่านั่นแหละฮะ ยังไงต่อ รอครับรอ ฮึบไปครับผม ฮึบไปดีครับเออพอดีเลยฮะท่านผู้ชมเยี่ยมรอดอยู่ยังรอดนะฮะเดี๋ยวข้างล่างมีปืนโอ้โหเวรกรรมไม่น่ารอดฮะรอบนี้เออ ฮึบเออพอดีเลยฮะท่านผู้ชมครับ สวยงามครับผมสวยงามครับสวยงามมาบริเวณนี้แหละเออนั่นแหละฮะท่านผู้ชมสวยงามมากอ่า รอดแล้ว รอดแล้วโอ้โหเกือบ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 ไม่ตลกนะ นี่คือไม่ตลกนะท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวตายเอานะเนี่ยท่านผู้ชมจะว่าไป ฮึบอึบโอ้ยเกือบโอ้เกือบท่านผู้ชม โอ้โหอะไรกันครับนั่น มาเล่นกับระบบแรงโน้มถ่วงแล้วเนี่ยไม่เอาพัดแบบนี้ได้ไหม ขอร้องไม่เอานะไม่ตลกนะ เออผมไม่ชอบเลยฮะท่านผู้ชมต้องมาพงมาพัดอะไรฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอ้า วิ่งไปขวาสุดได้ไหม วิ่งไปขวาสุดได้ไหม อยากไปขวาที่สุดที่ทำได้ไม่ ไม่
Six hours later.
หรือว่าเราต้องเคลื่อนที่แบบขึ้นไปแล้วลงมาฮะท่านผู้ชม ไม่ แปลว่าเราต้องรอจังหวะสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ฮึบ สวยงาม ฮึบนั่นไงอ้า เอาเดี๋ยว อ๋อแป๊บนึงนะอย่างนี้ได้นี่หว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฟึบ ไปได้เอ้ยผ่านแล้วเอ้าสโล เฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทะลุมิติเหรอ ว้าว slow motion ยาวๆเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยน้องจะเป็นอะไรไหมอะท่านผู้ชม ว้าว slow motion จะจัดฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ไม่นะ น้องลิมโบตัวป่วน เฮ้ยเดี๋ยวน้อง น้องจะเป็นอะไรไหมอะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเหมือนจะโผล่มาที่กลางป่าหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะใช่นะเนี่ย เหมือนจะใช่นะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องลืมตาขึ้นแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้ my god น้องยังไม่ตายครับท่านผู้ชม โอ้ยอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยทีนี้ ฮึบว้า เฮ้ย แป๊บนึงนะ เราอยู่ที่ไหนกันล่ะครับเนี่ยท่านผู้ชม สำรวจฝั่งซ้ายที่เราผ่านมา เราก็ผ่านมาจากเอ่ออ้าวก็ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้โหมีแต่น้ำนะครับผมตรงนี้ ฝั่งขวาเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเราอีกบ้างนะเฮ้ยเป็นการผจญภัยที่เหน็ดเหนื่อยซะจริงๆนะท่านผู้ชมบรรยากาศมันเงียบเชียบอีกแล้วสิท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิง เฮ้ยเธอ อุ้ยน้องอึ้งอะดิ อึ้งในความสวยอะดิ อึ้งอะดิ เฮ้ยตอนนี้ลิมโบ้กำลังเดินเข้าไปหานะฮะ เอาเลยครับเดินเข้าไปครับผมตอนนี้ ยืดอกนะครับผมนะยืดอกขึ้นแล้วก็ กล้าๆหน่อยนะฮะ อ้าว มืดไปแล้วเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ้าวเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวแป๊บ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 แล้วก็ซีรีส์ Limbo ของเราก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับซีรีส์นี้เป็นการผจญภัยที่คุ้มกับเงินที่ซื้อไปมากๆเลยนะครับผมสำหรับการผจญภัยในโลกของน้อง Limbo นะครับผมถึงแม้จะมีแต่ภาพขาวดำนะผมแต่เราก็ได้รับรู้ถึงอันตรายต่างๆที่อยู่ในโลกของเขานะครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมที่จะติดตามชมกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย